ขายได้กิโลกรัมละ35 บาทต้นๆโดยที่ไม่ต้องเปลือกออกขายทั้งเปลือกเลย เพราะฉะนั้นหนึ่งแปลงสี่เหลี่ยมที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้จะขายได้ประมาณ 40,000 บาทต่อหนึ่งแปลงนะครับผม แต่จะเห็นว่าขณะนี้นะขวดนั้นจะเป็นขยะทะเลไปแล้วนะครับทางเราก็คุยกับทางชุมชนว่าถ้าจะเลี้ยงต่อไปนะให้เป็นแพไม้ไผ่เหมือนเดิมนะครับผมนะคุยกับทางชุมชนแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ต้องเก็บขวดขึ้นนะเพราะว่าต่อไปก็จะเป็นขยะทะเลนะครับผม ทะเลเลยนะฮะส่วนด้านข้างซ้ายมือนะฮะซ้ายมือเห็นว่าแพเปียกจอดอยู่นะครับอันนั้นคือไปที่อำเภอแหลมสิงห์นะฮะ ไปแหลมสิงห์ก็ออกทะเลเหมือนกันออกทะเลก็เป็นพื้นที่แบบนี้ทั้งหมดเลยเหมือนกันนะฮะเป็นฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวผมจะจอดแพตรงนี้ประมาณ10 นาทีนะฮะ
ปกติก็ขายอยู่แล้วอะค่ะ